ครับวันนี้มาเลย เราทำอะไรกินดีวันนี้มาแล้วครับมาแล้วครับ นี่อุปกรณ์เตรียมพร้อม เครื่องเตรียมพร้อมนะครับ เดี๋ยวจะทอดปลาร้านี่ปลาร้าปลานิลนะครับ เดี๋ยวเราทำการล้างนะครับ แล้วเอาไปทอดนะครับ แล้วมาดูหน้าตากันนะครับ ครับนี่เราล้างปลาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ล้างปลาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราล้างมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เอาเอ่อข้าวเบือเขาออกนะครับ เอาข้าวเบือเขาออกแล้วแกะถุงเอาข้าวเบือเขาออกแล้วล้างข้างในให้สะอาดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการทอดกันเลย เราจะตั้งน้ำมันเอาไว้ให้เขาร้อนนะครับ เดี๋ยวน้ำมันร้อนแล้วเราจะมาทำการทอดกันนะครับ ดูน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทอด แล้วเราจะเอาปลานี้ลงนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะเอาปลาร้าปลานิลวันนี้เมนูปลาร้าปลานิลนะครับ จะดูว่าทอดยังไงแล้วทำยังไงออกมาให้น่ากินมากที่สุดนะครับแล้วน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับอ่าต่อไปเราจะลงนะครับ เราจะเอาปลาลงไปนะครับ เอาปลานิลลงไป อืมเราจะทอดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ครับนี่เรากลับปลาแล้วนะครับ ก็เหลืองสวยนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่อะไรรู้ไหมจะทำให้มันน่ากินมากที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมจะเอ่อผมตีไข่ไปแล้วนะครับ ใส่ไข่ไก่ไปแล้วสองลูกนะครับ <coughs> เดี๋ยวจะทอดไข่ไก่ด้วยครับ นี่เดี๋ยวผมจะลงอันนี้นะครับ จะลงไข่ อืมเทไปที่ตัวเขาอืมน่ากินไหมครับ น่ากินไหมนะครับ แล้วเราก็จะกลับอีกหนึ่งกลับนะครับ กลับมาด้านนี้นะครับ กลับด้านนี้เราก็จะเทไข่ใส่อีกเช่นเคยนะครับ อืมนะครับ น่ากินไหมเอ่ย อันนี้สูตรผมนะ เอออันนี้สูตรผมนะ แล้วเราก็กลับอีกทีหนึ่งอ่านะครับ ปลาร้าร่างแหแน่ใกล้เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เรารอไข่กรอบนิดนึงนะครับ รอไข่กรอบนิดนึงอ่ะพลิกดูฝั่งนี้ให้ดูครับฮะเหลืองสวยไหมครับ อืมนะครับ นี่ไข่ใช้ได้ เราจะทำการปิดไฟนะครับ แล้วก็จะเอาเขาขึ้น อืม นะครับ ให้เขาสะเด็ดน้ำมัน ครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราวาง ถ้ามันไม่เปรี้ยว เอามะนาววางก่อน เอามะนาววางก่อนนะครับ เอามะนาววาง จากนั้นก็จะเป็น นี่ กินเป็นลูกๆนะครับ แล้วก็กระเทียมนะครับ กระเทียมปอกแล้วนะครับ แล้วก็ เอ่อ ต้นหอมนะครับ หอม ต้นหอม แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ มีต้นหอมนะครับ มีต้นหอม แล้วก็ผักชีใบยาวนะครับ หอมเปรย์ อ่า วางไว้ข้างๆนะครับ เพราะว่ากินคู่กันนะครับ อืม เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับเมนูนะครับ ปลาร้าปลานิลนะครับ ทอด นี่โรยไข่ไป วิธีทำให้ดูแล้วนะครับ ทำให้ เอ่อ ไข่เราก็กินได้นะครับ แล้วก็ตัวปลาร้าข้างในเราก็แกะนั่นกินได้ ถามว่าทำไมต้องใส่ไข่ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าต้องการให้ติดกระทะ แต่คือเราจะเอาไปลดความเค็มของปลาร้าเขานะครับ มันจะนัวและอร่อย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ โชคปังๆหมานๆนะครับ สวัสดีครับ